สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักวันนี้มาพบกับคุณครูตี้ในบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ 17 และก็ 18 กันนะคะ ก่อนอื่นสิ่งแรกนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเรียนนะคะ บัญชีคำพื้นฐานขึ้นมาฝึกนะคะ และก็อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ เริ่มกันที่ชุดแรกชุดที่ 17 นะคะ คำแรกนะคะคำว่าสม อ่านว่าสม สระ อ่านว่าสะ ส่วน อ่านว่าส่วน ส้วม อ่านว่าส้วม ส่อง อ่านว่าส่อง สอด อ่านว่าสอด สะดวก อ่านว่าสะดวก สัก อ่านว่าสัก สาก อ่านว่าสาก สาธุ อ่านว่าสาธุ สาลี่ อ่านว่าสาลี่ สำรับ อ่านว่าสำรับ สิ่ง อ่านว่าสิ่ง สิ้น อ่านว่าสิ้น สด อ่านว่าสด สู่ อ่านว่าสู่ สูง อ่านว่าสูง สูบ อ่านว่าสูบ เสีย อ่านว่าเสีย เสียม อ่านว่าเสียม ค่ะ ต่อไปบัญชีคำพื้นฐานในชุดที่ 18 นะคะ คำแรกคำว่าใส อ่านว่าใส ไส้ อ่านว่าไส้ หัด อ่านว่าหัด หัน อ่านว่าหัน หาก อ่านว่าหาก ห่าง อ่านว่าห่าง หาด อ่านว่าหาด ห่าน อ่านว่าห่าน ห้าม อ่านว่าห้าม หิด อ่านว่า หิด หิ้ว อ่านว่า หิ้ว เหงา อ่านว่า เหงา เหงื่อ อ่านว่า เหงื่อ เหา อ่านว่า เหา เหี่ยว อ่านว่า เหี่ยว แห่ อ่านว่า แห่ แห้ง อ่านว่า แห้ง แย่ อ่านว่า แย่ แหละ อ่านว่า แหละ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบัญชีคำพื้นฐานในชุดที่ 17 และก็ 18 นะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะ และก็อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ